สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit ตอนที่ 21 กันแล้วนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงการถอนเงินจากแอปพลิเคชัน shopback นะครับ โดยสำหรับผู้ใช้หน้าใหม่เนี่ยก็คงจะ ลืมแล้วแหละว่าถอนเงินยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ากว่าที่เราจะได้เงินคืนหรือว่า cashback ที่ถอนได้เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะใช้ระยะเวลาขึ้นอยู่กับร้านค้าที่เราเข้าไปใช้บริการนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่ายอดเงินเนี่ยของเราที่จะถอนได้เนี่ยครับมากกว่า 150 บาทหรือเปล่านั่นเองนะครับ จากหน้าจอนี้ของผมก็จะมีอยู่ประมาณ 4,700 นะครับ แต่จริงๆก็ถอนไปบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่บัญชีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะระบุว่าเงินที่ถอนได้นะครับ โดยตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 400 กว่าบาท เพื่อนๆก็กดที่ถอนเงินได้เลยครับผมง่ายๆ ทีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเพิ่งเคยถอนครั้งแรกนะครับ ก็ตรงนี้เราอาจจะต้องมาเพิ่มธนาคารก่อนนะครับ เราไปที่เพิ่มธนาคารครับ โดยบัญชีธนาคารนะครับ ก็มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆใช้ธนาคารไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็มีธนาคารอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็เพียงแค่ระบุจำนวนเงิน นะผมมีอยู่นะครับผมถอนหมดเลยนะครับ 427.05 บาท กดถอน ครับ แล้วทีนี้ครับเราก็รอ OTP ครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์มาแล้ว เป็น 387566 จากนั้นกดส่งนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็รอรับเงินคืนนะครับ ประมาณ 5-7 วันทำการนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปดูประวัติตรงนี้นะครับก็จะอยู่ระหว่างการดำเนินการนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง My Way ของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ